ครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม ISO 400 เหมือนเดิมนะคะ ห่างหายกันไปกี่เดือนแล้ว3 เดือนมั้ง 3-4 เดือนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมงานยุ่งเหมือนเดิมอีกแล้วครับงานผมหลายหลายบ่มีเวลาได้เฮ็ดโทนเลยค่ะ วันนี้ผมจะมา อ่านผมหลายๆคำถามนะครับบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยสอนเกี่ยวกับวิธีแก้สีแก้โทนงานแต่งแก้ไฟแบบไฟวิบวับวิบวับวิบวับเนี่ยอยู่ในงานแต่งหรือภายในงานอีเวนต์นะครับหรือคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นสีฟ้าแบบนี้นะ เป็นสีฟ้าสีแดงอะไรอย่างเงี้ย สีฟ้าสีแดงสีชมพูสีแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยครับ สีแดงอย่างนี้ใช่ไหม คอมผมอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม render งาน 3,454 รูปอยู่ผม render งานอยู่นะจ๊ะแล้วก็ผมจะแต่งรูปแบบ render งานไปเรื่อยนี่แหละเคสเคโคตรขิงก็ทีอันนี้นะครับอันนี้คือผมแก้แล้วนี่เห็นไหมจากสีม่วงก็กลายเป็นสีปกตินะครับสีไฟธรรมดาใช่ไหมอันนี้คือผมแต่ง test ไปแล้วนะครับ test จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีผิวบุคคลทั่วๆไปนะครับมาผมจะเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับการแก้สีผมจะมาถ้าใครอยู่กับผมมานานแล้วนะครับทุกคนจะรู้ว่าผมเนี่ยชอบสอนตัวนี้แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนแก้นะครับแก้โทนสีเนี่ยแค่3อย่างนี้ครับก็คือมี white balance หรือ temp นั่นเองครับ white balance นะครับแล้วก็ tint สีเขียวสีชมพู white balance เนี่ยสีโทนอุ่นโทนร้อนนะครับโทนเย็นโทนร้อนนะครับนี่คือสีน้ำเงินกับสีเหลืองนั่นเองนะครับแล้วก็มี exposure ความสว่างภายในภาพนะครับผมจะใช้แค่3อย่างนี้ครับแก้สีภาพสีนี้ให้มันกลับมาเป็นสีปกติให้ดูนะครับอันดับแรกนะครับ ภาพนี้มันคือติดสีน้ำเงินใช่ไหมติดสีน้ำเงินตรงข้ามกับสีน้ำเงินคือสีอะไรสีโทนลบ สีโทนอุ่นใช่ไหมเราก็ดึงไปเลยครับดึงเป็นสีโทนอุ่นไปเลยครับดึงไปเลยครับดึงจนกว่าเราจะพอใจนะจ๊ะผมคิดว่าประมาณ 14,000 เนี่ย 14,000 กำลังดีแป๊บนึงนะ 14,000 นะเห็นไหมภาพก็จะเหลืองอันนี้ทางซ้ายเป็น before นะครับทางขวาคือที่กำลังแต่งอยู่ต่อไปเป็น tint นะครับต่อไปเป็น tint ดิ tint เราเห็นไหม มันติดชมพูชมพูนิดมันติดม่วงๆนิดนึงนิดนึงนะครับเราก็อาจจะ มันติดนี่ประมาณนี้ครับดึงมาทางเขียวๆหน่อยครับเพื่อให้ผิวมันเหลืองนิดนึงนะครับเพื่อให้ผิวเป็นธรรมชาตินะครับพอดึงเสร็จแล้วใช่ไหมครับเรามาดูทางซ้ายผิวเรากลับมาเหลืองยัง กลับมาเหลืองแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะใช้ exposure หรือเพิ่มแสงนั่นเองครับเราก็จะเพิ่มแสงมันขึ้นเห็นปะเห็นปะ เพิ่มมา1 stop นะครับหรือบวก1นั่นเองนะครับนี่มันก็เป็นการแก้สีแบบง่ายๆเห็นไหมสีปากลูกค้าเราสีปากเจ้าสาว อันรูปนี้ผู้ใดถ่ายวะ แป๊บนึงนะฉันเบิ่งก่อน รูปนี้ถ่ายจากกล้องอะไรอ่ะ น่าจะเป็น D4S นะครับ แล้วก็ใช้ระยะ 150 มิลนะครับ เลนส์ 70-200 f 2.8 ISO 3200 นะครับ ใครที่หวง ISO ไม่อย่าไปหวงมันนะครับ อย่าไปหาหวงมันครับ ดันมันไปโลดหญิง ถึงภาพมันจะแต่งอย่างนี้ใช่ไหม มันมีอยู่สองวิธีครับ ถ้าเผื่อภาพมันแต่งอย่างนี้คือ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีอย่างง่ายที่สุดเลยครับ เราลงมาที่ตรงนี้นะครับ เพิ่ม grain ทุกคนรู้จัก grain ใช่ไหมครับ เพิ่ม grain ครับ ให้มันออกเป็นโทนฟิล์มฟิล์มเห็นไหมเพิ่ม grain สัก 40 ภาพมันก็จะดูแบบ ฟิล์มฟิล์มมีเม็ดฟิล์มมีเม็ด grain นะครับ เม็ด grain แบบยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ในนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วอย่างสองนะครับ ถ้าคุณอยากให้ภาพแบบผิวเป็นผิวแบบผิวขาวใสนะครับ ผิวแบบผิวเนียนๆนะครับ ให้เรามาเพิ่มในกับจุดรบกวนนะครับ อันลด noise เขาเรียกว่าลด noise นะครับ เพิ่มสัก 50 ครับ แล้วเราก็ มาลดพื้นผิวสัก 20 นะครับ ลดพื้นผิวสัก 20 นี่ แล้วก็มาเพิ่มลดไฮไลท์ลงนิดนึง นี่ ภาพมันก็จะเนียนๆนะครับ เห็นไหมครับ ช่วยได้นิดนึงครับ แต่ก็อย่าหาทำนะครับ ทีนี้ สีผิวมันยังไม่กระจ่างใสใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูในนี้อีก นี่ เรามาเพิ่ม เรามาลดสีส้มกับสีผิวนะครับจำไว้นะครับ เรามาลดตรงนี้ลงสัก 5 แล้วก็เพิ่ม luminance ครับของสีส้มนะครับ เพิ่มสัก 20 นะครับ เห็นไหมผิวมันก็จะ ขาวใสขึ้นมานะครับ เรามาลด saturation ลงอีกสัก-10นะครับ เห็นไหมผิวมันก็จะสวย ความสวย เราเพิ่มอีก เราเพิ่มแบบ exposure เพิ่มอีกสัก 10 ก็ได้ครับ นี่ประมาณนี้ นี่ครับ วิธีแรก เย็ดเข้กูแต่งภาพไปด้วย render งานไปด้วยว่ะแม่งคอมกูสุดจัดว่ะสัตว์เราเล่นนะครับเราเล่นอ่ะเราผมจะมาสอนแต่งภาพใบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะล้างก่อนล้าง reset นะครับ นี่ reset ภาพใบนี้ก็คือแขกภายในงานหรือเพื่อนเจ้าสาวนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมถ่ายมาเพื่อ test แสงเฉยๆนะครับ ผมจะมาแก้โทนให้ดูเฉยๆครับสามอย่างเหมือนเดิมครับสามอย่างเหมือนเดิมก็คือมี white มี white balance แล้วก็ tint นะครับ แล้วก็ exposure ภาพนี้มันติดม่วงใช่ไหมครับ เราอันดับแรกเราดูเลยครับ ผมตั้ง ISO ไปที่ เอ้ย ตั้ง white balance อยู่ที่ 5,000 นะครับ 5,000 เอ้ย ไม่ใช่สิ นี่มัน white balance auto นะครับ แล้วเราก็ปรับมันลงให้เหลือศูนย์ก่อนอันดับแรก ปรับมันลงให้เหลือศูนย์เห็นไหม สีที่มันติดม่วงเมื่อกี้มันก็จะกลับมาเป็นสีฟ้านิดหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเราก็มาเพิ่มตัวนี้ครับ tint หรือ white balance เองครับเพิ่มไปสักหมื่นหมื่นเท่าไหร่ดี50,000เลยเหรอ40,000พอไป40,000 40,000พอประมาณนี้ครับ แล้วเราก็มาดูตัวนี้มันติดเหลืองไปใช่ไหมเราก็ลดมันลงอีกนิดนึงไอ้มันติดม่วงไปเราก็ลดมันอีกให้มันเหลืองๆหน่อย โอเค แล้วก็เพิ่ม exposure exposure ผิวมันเหลืองไปแล้วก็เพิ่มลบเป็นลบสัก20พอเห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาเก็บสิวตรงนี้ครับ ใช้เครื่องมือนี้นะครับ อันมันเป็นรูปพลาสเตอร์นะครับ เป็นรูปพลาสเตอร์นะครับ แล้วก็ลดขนาดมันลง แล้วเราก็ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ค่อยๆทำนะครับ คอมผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ ซึ่งก็ไม่ช้าหรอก แรงมาก Ryzen 9ครับ โฆษณาขนาดนี้แม่ง Ryzen ไม่เข้าโทษทีซื้อเองทั้งนั้น โอเคครับนี่เราก็ไปเก็บงานนิดหน่อยครับโอเคนี่เหมือนเดิมครับ ถ้าเราอยากให้ภาพมันออกแบบ grain grain ฟิล์มฟิล์มหน่อยก็ไปเพิ่ม grain ครับ แต่ถ้าเราอยากได้ภาพขาวใสเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ลบสัก 20-30 ครับ ตามสูตรตามสไตล์เราครับ ลบนี่เห็นไหมภาพมันก็จะแบบเนียนขึ้นมาหน่อย แล้วก็เรามาจากการ noise ceiling ให้เป็นสัก 50 เห็นไหมครับ เลิศ แค่นี้ก็จบสวยเห็นปะผิวมันเหลืองไปใช่ไหม เราไปที่สีส้มครับ สีส้มคืออะไร สีส้มคือผิวมนุษย์ครับ แล้วก็เพิ่มความขาวกระจ่างใสไปสัก 20 luminance นะครับ เราเพิ่มเมื่อกี้เราก็ลด saturation ไปสัก 10 จบ นี่ เป็นไงปรบมือสิครับ ง่ายมากครับสำหรับการแก้งานอีเวนต์งานแสงสีเพี้ยนนะครับ หรือว่าสีไฟแบบวิบวับวิบวับวิบวับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ผมก็ห่างหายไปนานนะครับ ต้องกราบขออภัยทุกๆคนที่ติดตามหรือรับชมรอรับชมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมงานเยอะมาก ก็ติดตามได้ที่เพจ ISO 400 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาดูคลิปตลกขำๆที่ผมทำไว้ก็อยู่ใน TikTok ครับ ซึ่งชื่อก็คิดอาร์มคิสโฟโต้นะครับหรือไม่ก็ iso 400 นั่นเองนะครับ โอเคครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับมาสอนเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการแก้สี แก้สีงานต่างๆนะครับ ผมก็ไม่อยากให้ถ่ายมาแก้หรอกครับ เราพยายามถ่ายให้มันสวยตั้งแต่หลังกล้องดีกว่าครับ อย่ามาพยายามหาแก้เลย มันเหนื่อยครับ มันเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ผมอาร์ม ISO 400 ขอบคุณมากๆนะครับ